ตัวแรกนะครับก็จะเป็น โครงสร้างใหญ่ๆแล้วกันเนาะทั้งโครงสร้างเนี่ยเราเรียกว่าปากใบนะครับหรือว่า stomatal apparatus แต่ตัวที่เซลล์ผิวเขา differentiate หรือว่าเปลี่ยนสภาพมาเนี่ยครับจากเซลล์ผิวเนี่ยก็จะเปลี่ยนสภาพมาเป็นตัวนี้ นะครับก็คือตัวของเซลล์คุมนะครับหรือว่า guard cell นะครับเซลล์คุมหรือ guard cell เนี่ยจะเป็นลักษณะเซลล์ตัวแรกนะครับที่ครูจะยกมาสอนว่าอ่ามันเป็นเซลล์ที่เกิดจากการเปลี่ยนสภาพหรือว่า differentiation ของเซลล์ผิวเดิมนะครับ ลักษณะของเซลล์คุมนะครับมันก็จะมีความแตกต่างจากเซลล์ผิวเดิมไปนะครับโดยลักษณะของเซลล์คุมจะมีลักษณะรูปทรงที่ค่อนข้างเป็นวงรีนะครับหรือมีลักษณะที่คล้ายกับเมล็ดถั่วแดงหรือว่าไตของมนุษย์ตามที่นักเรียนได้เคยเรียนกันไปตอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ เซลล์คุมเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับในโครงสร้างปากใบเนี่ยก็จะมีเซลล์คุมสองเซลล์นะครับประกบกันโดยเซลล์คุมแต่ละเซลล์นะครับอ่ะเขาก็จะมีลักษณะอ่ะแบบนี้นะครับโดยโดยที่หนึ่งเซลล์เนี่ยก็คือส่วนนี้อ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นหนึ่งเซลล์นะครับ อ่าเซลล์คุมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเซลล์พืชเนาะก็มีผนังเซลล์แต่ผนังเซลล์ของเซลล์คุมนะครับทางด้านในจะมีความหนามากกว่าทางด้านนอกนะครับอ่ะทางด้านในหนูก็จะสังเกตเห็นตรงนี้เขียวๆเข้มๆอ่ะนี่คือผนังทางด้านในดูดูแล้วก็จะค่อนข้างหนากว่าทางด้านนอกนะครับการที่เซลล์คุมมีผนังเซลล์หนาไม่เท่ากันนะครับโดยที่มีด้านในหนากว่าทางด้านนอกเนี่ยครับก็จะมีส่วนช่วยทำให้เมื่อเซลล์คุมเต่งนะครับก็จะทำให้ช่องว่างตรงกลางตรงนี้นะครับสามารถที่จะเปิดออกนะครับเป็นรูเปิดนะครับได้ด้วยเนาะแต่ถ้า เซลล์คุมเนี่ยมีผนังเซลล์ที่หนาเท่ากันตลอดทั้งเซลล์เนี่ยมันจะกลายเหมือนเป็นลูกโป่งสองลูกที่เบียดกันเนาะก็จะไม่เกิดรูหรือช่องว่างตรงกลางขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยเซลล์คุมจึงมีบทบาทสำคัญนะที่จะช่วยนะครับทำให้ปากใบเนี่ยเปิดหรือปิดได้นะครับ ต่อมานะครับโครงสร้าง อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นโครงสร้างที่เกิดจากการทำงานของเซลล์คุมนะครับถ้าเซลล์คุมเต่งก็จะเกิดโครงสร้างตรงนี้ออกมาให้เห็นนะครับก็คือโครงสร้างที่เรียกว่ารูปากใบนะครับหรือว่า stomatal pore รูปากใบเนี่ยจะปรากฏให้เห็นก็ต่อเมื่อปากใบเปิดปากใบเปิดคืออะไรปากใบเปิดก็คือเซลล์คุมมันเต่งมันบวมน้ำนะครับก็จะทำให้สังเกตเห็นรูปากใบเนี่ยขึ้นมาได้เมื่อรูปากใบเปิดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับหนึ่งน้ำจะระเหยออกนะครับจากข้างในนะระเหยออกข้างนอกและสองเมื่อรูปากใบเปิดนะปรากฏออกมาให้เห็นก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับโดยเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาข้างในร่างกายของพืชส่วนแก๊สออกซิเจนก็จะถูกขับออกไปข้างนอกนะครับดังนั้นเนี่ยบริเวณรูปากใบเนี่ยจึงเป็นบริเวณที่เป็นโครงสร้างนะครับที่ เกิดการคายน้ำแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่าเซลล์คุมอนุญาตหรือยังนะครับถ้าเซลล์คุมอนุญาตก็คือเซลล์คุมมันเต่งเนาะก็คือ บวมออกแล้วก็เปิดให้เห็นรูปากใบนะครับให้มันสามารถที่จะคายน้ำก็ดีหรือว่าแลกเปลี่ยนแก๊สก็ได้ นะครับ ส่วนที่สามนะครับเป็นส่วนสุดท้ายที่เป็นองค์ประกอบของปากใบนะครับก็คือเซลล์ประกบเซลล์คุมนะครับภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า subsidiary cell นะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า subsidize นะครับมันแปลว่าสนับสนุนนะครับดังนั้นเนี่ยเซลล์ประกบเซลล์คุมเนี่ยก็จะมีบทบาทหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการทำงานของเซลล์คุมอีกทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่มี subsidiary cell ห่อหุ้มล้อมรอบเซลล์คุมนะครับก็คือเซลล์คุมอยู่ตรงนี้ subsidiary cell ก็จะห้อมล้อมเซลล์คุมเอาไว้นะครับก็จะช่วยปกป้องนะครับเซลล์คุมนะครับไม่ให้ เผชิญกับสภาพที่อันตรายนะครับรวมถึงนะครับอาจจะมีการสะสมสารบางอย่างที่เอื้อต่อการเต่งของเซลล์คุมเพื่อที่จะให้เซลล์คุมไปควบคุมการเปิดปิดของปากใบอีกทีนึงเช่นการสะสมไอออนของธาตุบางชนิดนะครับโพแทสเซียมอย่างเงี้ยก็จะมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยทำให้เซลล์คุมมันเต่งหรือมันเหี่ยวได้นะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ก็จะไปพูดถึงในส่วนของการลำเลียงน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยปากใบก็จะประกอบไปด้วยเซลล์สามชนิดนี้นะครับได้แก่เซลล์คุมรูปากใบนะครับ แล้วก็เซลล์ประกบเซลล์คุมแต่จริงๆรูปากใบไม่ใช่เซลล์เนาะก็จริงๆต้องบอกว่ามันประกอบไปมันประกอบ เพราะฉะนั้นนะครับปากใบก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างต่างๆเหล่านี้เนาะประกอบไปด้วยเซลล์สองชนิดนะครับก็คือเซลล์คุมกับเซลล์ประกบเซลล์คุม นะครับแล้วก็ มีรูปากใบซึ่งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเซลล์คุมเนี่ยอยู่ในสภาวะการทำงานที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ากลุ่มของเซลล์คุมนะครับก็จะเป็นกลุ่มของเซลล์ที่เกิดจากการเปลี่ยนสภาพหรือว่า differentiation ของเซลล์ผิวนะครับเซลล์ประกบเซลล์คุมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดก็มาจากเซลล์ผิวเช่นเดียวกันนะครับคือมีต้นกำเนิดมาเหมือนกันนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเซลล์คุมหรือเซลล์ประกบเซลล์คุมนะครับแต่ในระยะนะครับที่มันมีการเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนลักษณะโครงสร้างเนี่ยมันจะมีลักษณะการเปลี่ยนสภาพโครงสร้างที่แตกต่างกันนะครับพอผลที่ได้แล้วเนี่ย ความสมมาตรความเท่ากันที่เกิดขึ้นหลังจากที่มันเปลี่ยนสภาพรูปร่างของเซลล์มาแล้วเนี่ย มันแตกต่างกันก็จะส่งผลทำให้เซลล์ผิวต้นกำเนิดสามารถที่จะเปลี่ยนสภาพออกมาเป็นทั้งเซลล์คุมก็ได้หรือว่าเซลล์ประกบเซลล์คุมก็ได้นะครับอันนี้คือพูดถึงในแง่ต้นกำเนิดว่ามันมายังไงนะครับแต่ก็ไม่ได้ worry ว่าจะต้องรู้ขนาดนั้นหรือเปล่าแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยสังเกตว่าเมื่อเทียบกับเซลล์ผิวทั่วๆไปเนี่ยเซลล์คุมแล้วก็เซลล์ประกบเซลล์คุมจะมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับเซลล์คุมเนี่ยไม่ต้องพูดเลยต่างอยู่แล้วมีลักษณะเป็นคล้ายกับเมล็ดถั่วแดงหรือว่าคล้ายกับไตใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นเซลล์ประกบเซลล์คุมเนี่ยอาจจะคล้ายบ้างนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนกับเซลล์ผิวทั่วๆไปเช่นเซลล์ผิวของพืชชนิดนี้ก็จะมีลักษณะเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมแต่ว่าเซลล์ประกบเซลล์คุมก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมแบบที่มันเป็นมุมโค้งๆนะครับก็จะทำให้สามารถแยกนะครับเซลล์ประกบเซลล์คุมกับเซลล์ผิวทั่วๆไปเนี่ยออกจากกันได้นะครับโดยพิจารณาจากรูปร่าง เซลล์ประกบเซลล์คุมของพืชต่างชนิดกันก็จะมีรูปร่างต่างกันออกไปอีกนะครับรวมถึงเซลล์ผิวของพืชต่างชนิดกันก็จะมีรูปร่างต่างกันออกไปอีกด้วยนะครับดังนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชเลย นะครับ ทีนี้อีกสองตัวนะครับก็จะเป็นผลจากการเปลี่ยนสภาพหรือว่า differentiation ของเซลล์ผิวเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นผลที่ออกมาลักษณะคล้ายๆกับเส้นขน นะครับก็จะมีสองตัวนะครับก็คือเซลล์ขนรากหรือว่า root hair cell นะครับแล้วก็เซลล์ต่อม นะครับสองตัวนี้เนี่ยก็เป็นผลที่ได้จากการ differentiation ของเซลล์ผิวด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาเราสังเกตความแตกต่างระหว่างเซลล์ขนรากกับเซลล์ต่อมเนี่ยเราจะสังเกตว่า เซลล์ขนรากนะครับเมื่อดูแล้วมันคือเซลล์หนึ่งเซลล์ อ่า เมื่อดูแล้ว มันคือเซลล์หนึ่งเซลล์ เท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเส้นขนที่ยื่นออกไป เป็นเซลล์เพียงแค่เซลล์เดียวแบบเนี้ยอันเนี้ยคือขนราก แต่ถ้าเส้นขนที่ยื่นออกไป นะครับถ้าเส้นขนที่ยื่นออกไปมีมากกว่าหนึ่งเซลล์สมมุติอันนี้เป็นเส้นขนแต่จริงๆอันนี้ไม่ใช่โครงสร้างที่เป็นเส้นขนนะครับ อ่ะเนี้ยหนึ่ง สังเกตขอบเขตดีๆนะ หนึ่งใช่ไหม สองตรงนี้นะครับแล้วก็สามใช่ไหมโดยประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยเส้นขนตรงนี้จะมีองค์ประกอบมากกว่าหนึ่งเซลล์ ก็จะสามารถแบ่งแยกออกจากกันได้นะครับอันนี้ก็จะถูกจัดเป็นเซลล์ต่อมหรือว่าไตรโคมทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเซลล์ขนรากก็จะต้องดูแล้วมีเซลล์องค์ประกอบเพียงแค่หนึ่งเซลล์ในขณะที่เซลล์ต่อมจะพบเซลล์องค์ประกอบหลายๆเซลล์ นะครับ สำหรับบทบาทหน้าที่นะครับสำหรับเซลล์ขนรากเนี่ยก็ด้วยมันมีขอบเขตของเซลล์นะครับด้านหนึ่งที่ยืดออกไปมีลักษณะคล้ายๆกับเส้นขนก็จะทำให้มีพื้นที่ผิวสัมผัสระหว่างเซลล์กับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างมาก พอมีพื้นที่ผิวสัมผัสระหว่างเซลล์กับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างมากเซลล์ขนรากก็เลยมีบทบาทหน้าที่สำคัญนะครับในการที่จะช่วยทำให้ดูดซึมน้ำและแร่ธาตุได้ดีขึ้นนะครับอันเนื่องมาจากลักษณะที่ตัวเซลล์เนี่ยเขามีการยื่นออกไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าเซลล์ผิวปกตินั่นเอง นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นเซลล์ต่อมจริงๆเซลล์ต่อมหรือว่าไตรโคมเนี่ยมันมีลักษณะได้หลากหลายนะครับสำหรับตัวที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างในรูปเนี่ยอันนี้คือไตรโคมที่เป็นไตรโคมแบบต่อมนะครับหรือว่า glandular trichome นะฮะแต่ก็จะมีลักษณะของไตรโคมที่มีลักษณะยื่นออกไปเป็นขนเหมือนขนรากเลยนะครับอันนั้นเราก็จะเรียกว่า hair-like trichome นะครับแต่อย่างที่บอกเนาะเส้นขนถึงแม้จะเป็นเส้นขนเหมือนกันแต่ว่าวิธีการแยกนะครับระหว่างขนรากกับลักษณะเส้นขนที่เป็นไตรโคมก็จะต้องดูว่ามันมีเซลล์องค์ประกอบจำนวนเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการจัดจำแนกได้นะครับสำหรับบทบาทหน้าที่ของเซลล์ต่อมจะมีความหลากหลายมากกว่านะครับก็ถ้าเป็นเซลล์ต่อมอย่างเช่นในรูปเนี่ย อาจจะมีการหลั่งสารเคมีบางชนิดเพื่อไล่ศัตรูพืชได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นในพืชน้ำเค็มเช่นพืชในป่าชายเลนนะครับก็จะสามารถที่จะขับเกลือแร่ส่วนเกินนะครับที่อยู่ภายในร่างกายของพืชเนี่ยออกไปได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเซลล์ต่อมที่มีลักษณะที่เป็นต่อมก็ได้หรือว่าเป็นเส้นขนก็ได้นะครับก็จะมี ลักษณะการช่วยสะท้อนแสงหรือว่ากระเจิงแสงได้ดีนะครับก็จะช่วยควบคุมอุณหภูมิและลดอัตราการสูญเสียน้ำนะครับให้กับโครงสร้างของพืชได้ นะครับ ทีนี้เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นกลุ่มของเซลล์ผิวที่มัน differentiation มาเป็นเซลล์ทั้งสามชนิดสามกลุ่มนี้นะครับสามตัวนี้เจอได้ที่ไหนบ้างหลักๆนะฮะสำหรับ ไตรโคมนะครับส่วนมากเราก็จะเจอที่ใบ นะครับเราจะเจอที่ใบหรือว่าลำต้นก็ได้เป็นหลักเซลล์ขนรากเนาะชื่อบอกอยู่แล้วก็ต้องเจอที่รากเป็นหลัก นะครับส่วนอันนี้ย้อนมานิดนึงสำหรับเซลล์คุมนะครับก็จะเป็น เซลล์ที่เจอได้ใน ส่วนของใบนะครับค่อนข้างมาก นะครับแล้วก็ค่อนข้างเจอเป็นหลักเลยนะครับไม่เจอในรากลำต้นมีบางชนิดที่เจอได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นเซลล์ผิวที่มีการเปลี่ยนสภาพหรือว่า differentiation เพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่างที่ควรรู้จักนะครับทั้งสามชนิด นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อเยื่อชนิดที่สองนะครับเป็นเนื้อเยื่อถาวรชนิดที่สองก็คือพาเรนไคมานะครับก็เดี๋ยวรอดูวิดีโอตัวต่อไปได้เลยนะครับ